นี่ค่ะ อีก อีกหนึ่งดอกค่ะ ดอกเดียว หนึ่งดอกงามๆค่ะ นี่ อีกหนึ่งดอกค่ะ ปลาแห้งนี่ค่ะ ฝนไม่ตก ปลาแห้งมากเลยค่ะแต่ว่าก็ ยังพอได้เก็บค่ะนี่ค่ะ ปลาแห้งมาก สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ป่าอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ไม่อยู่ไหนค่ะไก่อยู่แต่ป่าค่ะ ข้าวป่าค่ะ ข้าวป่าไม่เสียตังค่ะ ไปห้างเสียตังค์ ข้าวป่าห้าของฟรีค่ะ นี่ค่ะเพิ่งมาถึงป่ากันค่ะ วันนี้มากันสามคนค่ะพี่ตาพี่กอนเลยค่ะไก่ค่ะ เพิ่งมาถึงนี่ค่ะ กำลังลงมาป่าค่ะ หันมองซ้ายมองฟ้ายังไม่เจอค่ะ ไปค่ะไปค่ะหาเห็ดกันค่ะพูดเยอะเดี๋ยวเพื่อนหาหมด ไปค่ะหาด้วยกันค่ะ ป่าเดิมป่าเดิมเห็ดผึ้งหวานเยอะค่ะ ไปค่ะไปค่ะลุ้นกันค่ะ นี่ เดินเข้ามานิดนึงเจอแล้วค่ะ นี่เจอหนึ่งดอก <laughs> เดินเข้ามาถึงเจอเลยค่ะ ดอกเดียว หาต่อหาต่อ เจอดอกเดียว สองดอกค่ะสองดอก ดอกนี้เริ่มบานแล้วค่ะ เริ่มบานแล้วค่ะ เอาไว้นี่ <laughs> เอาแต่ลูกน้อยไปค่ะ นี่ ขาอ้วนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่เอาไปค่ะ ไว้นี่ให้เขา เฝ้าป่าค่ะปีหน้าจะได้ เกิดอีก <laughs> นี่ค่ะ ดอกเดียว นี่ค่ะ อีก อีกหนึ่งดอกค่ะ ดอกเดียว หนึ่งดอกงามๆค่ะ นี่ อีกหนึ่งดอกค่ะ ปลาแห้งนี่ค่ะ ฝนไม่ตก ปลาแห้งมากเลยค่ะแต่ว่าก็ ยังพอได้เก็บค่ะนี่ค่ะ ปลาแห้งมาก ดอกเดียว มันยบขึ้นอยู่ดอกเดียวค่ะ <laughs> ขึ้นดอกเดียว อีกหนึ่งดอกค่ะ อ่อนๆเลยค่ะ อีกหนึ่งดอกค่ะ นี่ หัวสวย <laughs> หัวสวยเลยค่ะดอกเดียว เดินมาเจอเฮ็ดนี่ค่ะ เห็ดคอนสนค่ะ เห็ดขอนสนค่ะ แต่ว่า แกไม่เอาค่ะ <laughs> แกไม่เคยกินค่ะเห็ดนี้ไม่กินเลยค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นอยู่ตรงโคนไม้สวยเลยค่ะผม นี่ค่ะอ่อนๆนี่ค่ะ ไม่เก็บค่ะ <laughs> ลูกน้อย ค่ะ ดอกงามๆค่ะ เดินไปเดินมามาเจอนี่ค่ะ เจอเห็ดมันปูกลุ่มหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เดินมาเจอ เห็ดมันปูสวยๆค่ะ ขึ้นไม่ค่อยรอดเห็ด ปลาแห้งค่ะ ปลาแห้งเห็ดขึ้นไม่ไหว นี่ค่ะ มาเอฟขึ้นอยู่กลุ่มนึงค่ะ แอบขอนไม้ มาแอบขอนไม้อยู่ค่ะ เฮ็ดนี่เก็บแล้วถ้าเก็บแรงๆเขาจะนั่นค่ะจะแตก หัก เจอมันปูกลุ่มนึงค่ะ นี่ ได้ไล่ดอกอยู่ค่ะ นี่ค่ะ แกเพชรพึ่งว่านอยู่ดีๆเดินมาเจอนี่ค่ะ เห็ดมันปูสวยๆค่ะ รู้สึกฝนจะตกลงมานิดนึงค่ะ ดินเปียกๆนี่ค่ะ นี่ เจอเห็ดมันปูอีกกลุ่มนึงค่ะ เจอเห็ดมันปูอีกแล้วค่ะ นี่ กลุ่มสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นเป็นแถวเลยค่ะ ได้ทั้งสองเห็ดเลยวันนี้ <laughs> ได้ทั้งเห็ดผึ้งหวานทั้งเห็ดมันปูค่ะ ค่ะ อยู่ใต้มอส สวยๆ นี่ค่ะ นี่ แอบแอบ ค่ะ ได้กลุ่มใหญ่เลยค่ะตรงนี้ <laughs> เจอเห็ดผึ้งข้างทางค่ะ แก่แล้วค่ะ แก่ไปแล้วมาสายไปค่ะ หาดอกเล็กค่ะ เจออีกกลุ่มนึงค่ะ เห็ดมันปูค่ะ ดอกกำลังสวยเลยค่ะวันนี้ ได้ฝนค่ะ ดอกกำลังสวยเลย เก็บยาก <laughs> อยู่นี่ค่ะ อยู่ใต้เอ่อบลูเบอร์รี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ อีกกลุ่มนะคะ มีฝรั่งเก็บด้วยค่ะ เป็นผู้หญิง เดินเร็วนะ <laughs> เดินเร็วมาค่ะฝรั่งคนนั้น เป็นผู้หญิงอะค่ะ เก็บอยู่ กลัว กลัวปลวกไก่แยงสงสัย เดินเร็วนี่ค่ะ นี่ค่ะ เจอกบค่ะ นี่ค่ะ นอนนิ่งอยู่กบค่ะ โอ้ยเนาะข้อเบอร์กบเสียวว่า <laughs> นอนตัวอ้วนนี่ค่ะ นอนไม่กลัวเลยค่ะ อีกสองสามดอกค่ะ สรุปวันนี้ <laughs> ได้แต่อันนี้ค่ะ เห็ดมันปูเยอะมากค่ะวันนี้ พอดีเห็ดผึ้งหวานนั่นก็เอาใส่รถไว้แล้วค่ะ มันนักค่ะ กลัวมันนั่นทับ กลัวทับเอ่อเห็ดมันปูเละค่ะ นี่ค่ะ ได้เห็ดมันปูเยอะมากค่ะ วันนี้มีดอกสวยๆค่ะ นี่ค่ะ ดอกสวยมาก หาต่อค่ะ